โอเค
โอเคครับ
รอบนี้ต้องโฆษณาร้านก่อนนิดนึงนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่โดยร้านอเลเต้การ์ดช็อป
นิดนึงครับ ครับพันทิปชั้น6ครับผมมาร่วมสนุกกันได้ทุกคนเลยนะครับ
ครับตรงขึ้นบันไดด้านหลังมานะครับอยู่ตรงตลาดนัดซอย4มันจะมีป้ายเขียนอยู่ทางขวา ของบันไดเลื่อนด้านหลังนะ
อยู่ติดกับร้านรองเท้า
อยู่ติดกับร้านรองเท้ามันจะหลบมุมนิดนึงนะต้องลองเดินมาดูนิดนึงจะเจอ
ครับผม
หาไม่ได้ยากหรอกมันหลบมุมเฉยๆ
โถโถโถอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มันอยู่ผิดมุมนิดนึง
เอายิงฉุบ
ก็เอื้อเฟื้อสถานที่โดยร้านนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม คนสักจะเอาลูอะไรวะ
อุลู
ลูลูลิลิอะไรสักอย่าง
ลูลูลิ
ท่านจั่ว
ลูลูลิ
ตึกลงไลท์ทับครับจั่วผ่านครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ลิงโจ๊กเกอร์ไง
ไล่ทับโจอ่ะไม่หมายถึงมือผมเนี่ยโคตรเจ๋ง
อะโถ
เช้าครับ
อีกแล้วเหรอ
แท็บครับ เปิด top
เปิด trigger ครับเข้า soul ครับ
เกรดผมเยอะกว่าครับ
คนเกลียดน้อยกว่าจะเข้า soul
ถ้าเกรดเยอะกว่าได้จั่ว ใช่ไหม คือไม่เคยใช้เนี่ยเพิ่งเอามาใช้ครั้งแรก
คือถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวนะ
เกรดสูงกว่าได้จั่วหนึ่งอ่ะผมก็จั่วไอ้ใบนี้ถูกไหม
ใช่ใช่คนเกลียดต่ำกว่าจะเข้า soul
อ่ะงั้นเอาไปอีกที เปิด top ครับ
ครับครับเกียร์สองครับเท่ากันขึ้นมือครับ
เท่ากันครับจั่ว
อะไรเนี่ย
อ่ะตีพลัง 9,000
เข้าเลยครับ draw trigger ครับส่งพลังให้ van จั่ว
สุดยอด
ผ่านไหมมือเต็มเฉยเลย ผ่านเนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เชิญจั่วครับ
ไม่มี text end turn
ride ครับ
ได้แล้วเว้ยเฮ้ย
ลิงโจครับลิงโจ
เดี๋ยวเป็นว่าอะไรวะ
ลิงโจครับลิงโจ
โพสวิตตีไม่ได้
แต่กดใส่เอทันเจอร์ได้ทุก deck นี่ยังของไทยยังอยู่ใช่ไหม
ไม่
หรือมันเลิกแล้ว
คนนี้ครับมันมีโลโก้ของ V
อือฮะ
แปลว่ามันยังเป็น standard
ไม่คำถามคือ
อ๋อหมายถึง Entanger ใส่
แคนเอทันเจอร์มันใส่ได้ทุก deck อะของไทยกฎนี้ยังอยู่ใช่ไหม
ทุกเด็ก ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เออ แล้วเมื่อวานเห็นเมื่อวันก่อนเห็นนี่เนี่ย ของไทยมันออกกฎใหม่อะไรของแม่งก็ไม่รู้อะแวนไทย รู้สึกจะเป็นเทคแบบลงทับปุ๊บไอ้เทคของตัวที่โดนทับอะหลุดเลย
เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังอันนั้น อันนี้ลงมาครับ skill บอกว่าเปิด top 7
อืม
1 2 3 4 5 6 7นับเฉพาะที่เป็น normal unit ถ้าชื่อไม่ซ้ำ ก็หยิบอะไรก็ได้ที่เป็น EC 19ขึ้นมือได้
อืม
ที่เหลือก็กลับเข้าไป
ไอ้เหี้ยดาร์กไลท์ตายเอาแล้วกูทำไงนี่
โอ้โหแสงสวยเลยอะ
ดักไลตายโผล่ใหม่ครับ
ที่ไหนเหรอ
ในนั้นแหละไม่ก็เปิดเครื่องรีใหม่ไป
สงสัยคือถ้าจะถ่ายก็ต้องมุมนี้แล้ว <laughs> แสงแม่งดีสุดแล้ว รบกวนคนมาก่อน
อ่ะซื้อ skill บอกว่าถ้าใน turn ครับผมมีการเปิดกองด้วย skill ตัวมันจะบวก 6,000
อืม
ตัวมันก็จะบวกอีก 6,000
อ๋อ ยิงแวนก็ได้ด้วย
เสร็จแล้วเราก็ไปกันเลยแล้วกัน16ตี
กลายกันดีกว่า
อ่ะ16ตี
ปล่อย
ได้ trigger check ครับ draw trigger ส่งพลังให้ rear guard
ก็สังหรณ์ใจอยู่
จั่ว
ดอทิกเกอร์เหมือนกันโจน ยืน19
29 20 28ครับ
โดนหนึ่งแดม
ถ้ามันฮิต มันถอด soul หนึ่งแล้ว retire rear ฝั่งตรงข้ามไว้บาย rear ฝั่งตรงข้าม
อยากได้ไหมล่ะ
ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอก <laughs> เชาเหรอ
อ่ะเอาใบไหน
อีเชา
มีชาวทั้งคู่อ่ะสุดที่รักของพี่เอง
เกลียดเอาไปเถอะเนี่ยตัวหลังเนี่ย
อันแหม่ไม่เลยแล้วกัน มันคิดอยู่จะไล่ตัวไหนดีวะ ไอเชียยืนหมื่นพอดีด้วยสัสลักไก่ไม่ได้วะ
เออ คุณเป็น Accel ครับผมเป็น Force ครับ
ไอเชียลักไก่ไม่ได้วะ งั้นไล่เป็นแบ็คโททัสแล้วกัน
อ่าฮะ ไม่ให้บิดหรอกรอบเนี้ยเกลียด
จะบิดอยู่ดี
เฮ้ย
เปิดท็อปครับ
เปิดท็อปครับเกียร์หนึ่งครับ
เก็บหนึ่งเหมือนกันขึ้นมือ
เอา ยังอยู่วะฮ่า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 
<laughs> อ๋อ โอเค
จริงๆบวก4,000ด้วยนะเมื่อกี้คือบอกว่าตอนลงถ้าจำนวนเรียกการของคุณมีมากกว่า
ใช่ ลงแจ็ค
เช็ค
ลงเดดกาย
ว้าว จับดักไลให้ได้ก่อนไอ้คนแซวข้างๆ
เอ้ยเหี้ย ถ่ายคลิปอยู่กับพูดไปดูไปสิเออ
ถ้าคนที่สงสัยคืออะไรครับไอ้คนข้างๆผมกำลังนั่งจับดักไลในอาร์เซอุสครับแต่มันจับไม่ได้ครับผมยังไม่บอกทริคมัน
แหมอยากกดเทค
ไม่กูตีมันตายไปแล้ว
ยังไงดีว่าแหมมือมันไม่ช่างแม่งแล้วกัน
มือมันหนากว่าเช้า
ไม่หมายถึงมือผม เล่นเอาตลกดีกว่า
อ๋อจะบิด
อ่ะบิดบิดบิดกดเทคของนี้บิดบิด แท็บสองตัวสแตน
แต่มันไม่ต้องก็ได้เพราะ
มันไม่ต้องอยู่ในสภาพเลดก็ได้ไง
อืม
เพราะผมจะเอาเทคของสกาเลตเบิร์ด
อ๋อ
ลงครับถอดหนึ่ง ถ้าในสแตนทุกใบ
อืม
ถ้าในโซมีไวท์ไทเกอร์จน
นั่นนี่ ทำไมตอนเฉิดเล่นไม่เคยเจอ
ไม่รู้สิผมเพิ่งนึกมุกนี้ได้เมื่อกี้เหมือนกัน ตีแวน เข้าแล้วเนี่ย
15
<laughs> หน้าด้าน
15 25ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ไม่ต้องลุ้นเจอเข้าด้วยเป็นไงล่ะ ตะการเลเบิร์ดอีกตัว
คิดเปล่าไม่
ไม่อยากปล่อยไว้เยอะตีข้างเลย
เท่าไหร่อ่ะ10
13
13 15
อีกที
ไอ้นั่นมันเยอะ <laughs> รู้สึกมันเยอะมากเลย
แรง 19 28
แรงมาก มายุ่งแล้วมายุ่งแล้ว จบเนาะ
จบแล้ว
เข้า turn จั่วครับ อยู่ดีๆเรียเขาก็เยอะ skill ของคนนี้ครับเมื่อโดนไล่ทับเปิด top 7 5 6 7ไม่มีครับชื่อซ้ำ
อืม
โดดไปเรียกอากาศ
อืม
เดี๋ยวค่อยเลือกช่องแป๊บนึง วิธีต่อขอคิดต่อ ตึ๊ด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 
นี่เล่นกันหนุกๆเฉยๆผมไม่ toxic แบบไอแว่นหรอก
เชอะ อ่ะอยู่ข้างนี้แหละดีแล้วไอ้นี่พอมันมีการเปิดกองครับตัวมันก็บวก 6,000
อ๋อเหรอไม่ใช่ว่ามันต้องเห็นก่อนเหรอ
ไม่ turn ใน turn คุณเราบอกว่าใน turn คุณถ้า อะไรนะ เมื่อคุณแสดงการ์ดไว้บนสุดของกองด้วยความสามารถของ EC19 ก็คือตัวมันอยู่ดี
อ๋อเพราะมันเด้งออกมาว่าเปิดเทคเหรอ
ใช่อ่ะคนนี้ เหมือนกันยังไงมันก็ติดอยู่แล้วล่ะ 100%
อืม
trigger ไม่นับ ไอ้นี่เกนเทคบอกว่า van เมื่อ van ตี มันจะลุก
อือฮึ
ว้าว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  skill ครับ counter blast 1ครับคนนี้ ทิ้งการ์ดในมือ1ใบ ถึงจะเสียดายแต่ก็เอาเถอะ1
เดี๋ยวลำนานดีวะคลิปมันยาว
รู้แล้ว
จับยากอ่ะ ลูกเดียวติดอะนะ
นั่นเรียกว่าฟุก
<laughs> จับไม่เห็นยากเลยอะครับ
ใส่กิฟต์อะไรก็ได้1ใบครับ เอา โปรเทคแล้วกัน
อือฮึ
คนนี้บอกว่าเมื่อโจมตีอ่ะมันจะบวกหมื่นนะแปะไว้ก่อน
อืม
แอคติก
อืม มีอะไรกล่าวบ้าง ไม่มี รวมก่อน ไม่ออก
อ่ะ16
ไม่พอ กาดไปเลย
อันนี้23 skill เมื่อแฟนตีลุกครับ
ปล่อยแวน
ทวินได ไอ้นี่หนึ่ง มาทำไมเยอะแยะลูก
พลังแวน19
19ไอ้นี่18ไม่เข้าแน่นอนอ่ะข้าง
มาตีแจกว่ะเสียดายแต่ก็ต้องปล่อยกาดไม่ได้
มันคงไม่ตีแน่นอนละ
โลภไปหน่อย
ครับ
เอเซอร์ดากอน
อ่าฮะ
บาร์หนึ่ง โจหนึ่ง
บอกก่อนว่าเด็กนี้ยังเป็นเด็กลิงนะครับ
ข้อมือหนึ่งใบลงมา เสร็จแล้วซัดแวนก่อนหนึ่งดอก จากเทคของตัวเอเซอร์ดากอน
ถ้ามันฮิตมันลุกมันก็ต้องให้มันแม่นกว่าดอพลังจั่ว
ยืน23ตีไม่เข้า
ไม่หรอกไม่ฮิตมันก็ลุก
อ่ะเทคเช้าครับแท็บ
เฮ้ย
เปิดท็อป
เกียร์3ครับ
เหมือนกัน
ขึ้นมือ
ขึ้น
ติ๊ก เต็มมือทีนี้
เลย ไอ้เหี้ยจะลงอีกทีแม่งก็หาเกินอ่ะไม่เอาดีกว่า ถอดโซ่ครับ สแตนสองตัวครับโจหนึ่ง
อ๋อถึงเก็บโซยตัวนั้นไว้
เปล่าไม่มีเทคกัน
โถ
อยาก
เช้าอีกลูกมั้ยเช้าอีกลูกมั้ย
เดี๋ยวมันจะตีไม่ได้ไง
ปกติไม่ได้แต่แรกแล้วแหละมัน23แล้วนะ
ฮะ 23ได้ไงวะอ๋อเออลืม
มันตกทิก แล้วก็ไม่ตีไม่ได้แต่แรกก็แหละ
อ่ะแถบ
เกียร์หนึ่ง
เก็บหนึ่งเหมือนกัน
ตก
ไอ้เหี้ยมันหมุนของได้ตลกเกินไปแล้ว
อีกแล้ว
อีกที่หนึ่ง
เกียร์ศูนย์ตก
เก็บหนึ่งเอาขึ้นมือ
ได้ฮิว ตอนเล่นคาเลนนะกูเล้าลานมากไอ้ skill เฮีย
ไอ้เหี้ยเทคแม่งปัญญาอ่อนจังวะ
แม่ง เริ่มเล้าลานละ
ไอ้เหี้ยแต่แม่งตีแวนไม่เข้าอ่ะดิ
เลียโล่งๆเลยเอาไป
นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันงัดได้อยู่แล้วล่ะ
ไม่มันงัดตอนมันแค่ตอนลงนะ มันได้แค่เทคตอนลงเฉยๆเพราะมันต้องเปิด
ไม่แต่คือมันตีแวนไม่เข้าไง
อ๋อ
ตี
เสียดายพี่เทพ
ไม่รู้กูตีมั่วหมดแล้วตีแวนไม่เข้า
เท่าไหร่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 
987
ไปเถอะ <laughs> ไม่การ
อ่ะตี ไม่ใช้เทคด้วยใช้เทคลุกใครขึ้นมาไม่ได้
เหมือนจะสองไดป่ะ
สองไหนเอง
สองไดสองไดปล่อย
ไม่เจอละ ไม่เจอเลย
โอเค
ผ่าน ตีไม่เข้ายืน19
เริ่มจั่วครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ใช่ลิงโจ๊กเกอร์บลันครับ เอ้ยกิฟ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 ก็ต้องกิฟนี่
เล่นเชาแม่งตลกเกินไปหน่อย
อ่ะเรามาเปลี่ยนเทคกันดีกว่า
อือฮึ
กลัวไม่มีของ เอาข้างนี้ อีฮิวมึงออกมาทำไม 1 2 3 4 5 6 7 trigger ไม่นับ อันนี้ออกขึ้นมือ ลงมาบวก6ไอตัวมันใน turn มีกันนั่นบวก6มือเขาหนาแต่นี่แล้วกัน skill ลงมาครับ
กลัวกลัวกลัว
กลัวกลัวกลัว ขอดูอนาคตหน่อย เอ๊ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา bye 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 bye
เอามาให้บายไงหน้า
จริงๆมันก็ต้อง bye bye ถ้าบอกว่า bye มันคือ bye ไงไม่เอา
โอเค
หรือเข้าใจ
เข้าใจว่าบายคว่ำไงอ๋อ
จริงๆต่อให้มันเป็นความอ่ะมันก็ยังเป็นโซนปิดของนายแล้วก็นายก็เห็นอยู่ดีแหละ เลยรู้สึกว่ามันก็อีโซเซม เฮ้ยมึงอะไรประโยชน์ละ ไปเลยกัน16บวก8อะไรนะ16บวก8 24 24 24แวน
หนึ่งแดม นอนแล้ว
เชอร์ตี
จริง
ถ้าบินไดไม่มี1ไม่มี2ว้าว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 ว้า
ขยะ
ว ยืนไว้ก่อนแล้วกันเท่าไหร่นะ
ยืนเก่า
โอ้
น่ารัก
ก็ต้องแวนอยู่ดี ผ่านผ่านผ่าน
จั่ว ไร
คิวยังไม่ออกไม่เสร็จแล้วเรา
ไปอาชูร่าไกเซอร์
แรงไอ้นี่แรงไอ้นี่แรง
โซเลยไหมเหลือไว้ บาสหนึ่งโซเหนือต่อยก่อนทีนึง
จาก
19
ถ้าไม่ฮิตลุกหรือฮิตลุก
ไม่ฮิตลุก ถ้าฮิตก็นอนต่อ
นะการโซกินไม่ฮิตโซ แฟนยูนิตนี้อ๋อฮิตก็นอนต่อไปมันก็มีงัดอยู่ดีมั้ง
แต่อาชูร่างัดไม่แน่นอนนะ
ไม่
นี่ใส่มาเอาไฮเดี๋ยวเด็กกาชาใส่อาชูร่ากระเช้า
จำได้ว่าไอ้นี่มันงัดเครื่องกระสอบ
เมื่อตอนลง
อ๋อ เก็บไว้ก็ได้หรือเปล่าเอาเถอะมือไหนละ ไม่มี
เออไม่เจอ ไม่เจอซะอย่างนั้น อติ
ไอ้แรงๆปล่อย
32,000
แรงปล่อยแรงปล่อย
ไม่เจออติ18
ฮะ
18โบทได้แค่นี้เองทำไงได้
18 8 28 20ไอ้นี่เป็น29ให้อีก5,000ก็มิด
อืม
ถูกป่ะ
อืม
ไอ้นี่จะเป็นไอ้นี่มันยืน14 29ไอ้นี่ได้มา28ก็ยัง2ลูกไอ้นี่5,000ก็ เอ้ย
อืม
ถูกป่ะ
ถูกแล้ว หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
18
29 29 33 33 33 28 38โอ้ยไม่ดิ ต้องให้อีก10,000ถึงจะมิดอีก10,000ไหน อ๋อกูมีมึงไว้นี่เองคิว
อ่ะเอานะ
เอาเลยเอาเลย
โดนแดม
ตุ่ม
ไอเฮียจบแบบ anti-climax เฉยๆ
คิดทำไม
ฮะ
ปล่อยก็รอดนะ
อะไร ก็เขายิงแดมตัวเอง
จบแบบ anti-climax เฉยอะไรวะ ก็เดี๋ยวมันไดอะไรเนี่ย อ๋อไดสองสูงกว่า ไอเฮียจัด deck มาผิดนิดนึงจริงๆกูต้องเพิ่มเกรดสองลดเกรดหนึ่ง
โถ โอเคจบไปแมตช์แรกครับ ปิดกล้องยังเนี่ย
อย่างแป๊บนึงเก็บของก่อน